สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเค้กม้วนลายน้องวัวกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาทำแป้งเค้กเองเลยจ้า ไม่ต้องหาซื้อให้ยุ่งยากเลยค่ะ เราจะนำแป้งสาลีนะคะ ตวงแป้งสาลีมา1ถ้วยค่ะ แล้วก็ตักออกไป2ช้อนโต๊ะนะคะ ตักออกไปเลยจ้า2ช้อนโต๊ะที่เราตักออกไปนะคะ เราจะเอาแป้งข้าวโพดมาแทนค่ะ2ช้อนโต๊ะเหมือนกันจ้า สีเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ สีขาวก็มีค่ะ แต่ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันจ้า คนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ร่อนสัก 2-3 รอบนะคะ แค่นี้เราก็จะได้แป้งเค้กเนื้อเนียนๆเลยจ้า ไม่ต้องหาซื้อให้ยุ่งยากเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยจ้า ในส่วนของแป้งสีดำนะคะ ก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งเนย แล้วก็แป้งเค้กอย่างละ15กรัมค่ะ แล้วก็ไข่ขาว20กรัม สีดำจ้า นิดนึงตามชอบเลยจ้า ในส่วนของแป้งชิฟฟ่อนนะคะ ก็จะมีไข่ค่ะ เราจะแยกนะคะ ไข่3ฟองค่ะ แป้งเค้ก70กรัมค่ะ น้ำตาลเราจะใช้ทั้งหมด80กรัม แต่ยายจะแยกมาเลยนะคะ20กรัมนี้เราจะปั่นกับไข่แดงค่ะ ส่วน60กรัมก็จะปั่นกับไข่ขาวค่ะ มีนมสดค่ะ80มิลลิลิตร น้ำมันพืชนะคะ50มิลลิลิตรค่ะ ผงฟูกับเกลืออย่างละ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วก็ cream of tartar ค่ะ1/4ช้อนชาเหมือนกันค่ะ ใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นน้ำมะนาวได้นะคะ สัก 2-3 หยดจ้า ในส่วนของครีมนะคะ ก็จะมีวิปครีมค่ะ300มิลลิลิตรค่ะ หรือ1กระป๋องครึ่งเนาะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะ50กรัม หรือใครจะใช้มากกว่านั้น หรือน้อยกว่านั้นก็ลดเพิ่มได้เลยจ้า เราจะมาวาดลายน้องวัวกันจ้า ใครจะฉีดแป้งไปบนกระดาษไขแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ยายไม่สะดวกค่ะ ก็เลย จะวาดเอาก่อนนะคะ ก็กะกะเอาค่ะ เล็กใหญ่เนาะ แล้วแต่ ใครจะเอาแบบไหน ลวดลายยังไงนะคะ ลายน้องวัวก็จะประมาณนี้เนาะ เงอะงะเงอะงะไป <laughs> แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วเนาะ เราจะมาทำในส่วนของแป้งดำก่อนค่ะ ข้างนอกฝนตกค่ะ ฟ้าร้องลืมลืมลืมเสียงจะรบกวนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เนยกับน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ผสมกันไปก่อนจ้า ใส่ไข่ขาวลงไปค่ะ ใส่แป้งเค้กลงไปเลยจ้า ตามด้วยสีดำค่ะ ถ้าชอบดำเยอะก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ แต่ของยายเอาแค่นี้ก็พอค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็ตักใส่ถุงเลยค่ะ ตัดมุมถุงเล็กๆค่ะ กระดาษที่วาดนะคะ ยายก็จะรองไปแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็วางกระดาษไขข้างบน ฉีดไปเลยจ้า โอ้ยฟ้าร้องลืมลืมลืมเลย ไม่ได้ตรงเป๊ะตามที่เราวาดก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็พักไว้ก่อน 10 นาทีจ้า ช่วงนี้เราก็จะมาทำแป้งชิฟฟ่อนต่อนะคะ ไข่3ฟองค่ะ แยกไข่แดงแล้วก็เกลือ น้ำตาล 20 กรัมจ้า ผสมกันไปก่อนค่ะใส่นมแล้วก็น้ำมันลงไปค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ร่อนแป้ง กับผงฟูใส่ลงไปจ้ะไข่ขาว3ฟองค่ะ เอามาปั่นนะคะ น้ำตาล 80 กรัมก็จะทยอยใส่ไปสัก3ครั้งค่ะ Cream of tartar ค่ะ ใครไม่มีก็ใส่น้ำมะนาวไปได้เลยนะคะ ฟูล้นเลยค่ะ เอาไข่ขาวมาผสมลงในไข่แดงค่ะ ทยอยใส่ไปทีละหน่อยจ้า ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ ตัวแป้งที่ได้ก็จะฟูๆประมาณนี้นะคะ ใช้ไม้พายเก็บรายละเอียดอีกทีค่ะ บางทีข้างล่างเขาก็จะยังไม่ทั่วเนาะ ต่อไปก็จะเอาแป้งชิฟฟ่อนมาปาดบนแป้งดำเลยค่ะ เบามือเลยนะคะ แล้วก็เอาเข้าอบ 170 องศาค่ะ ครึ่งชั่วโมงจ้า เค้กของเราก็สุกแล้วจ้า เราจะเอามาคว่ำบนตะแกรงค่ะ แล้วก็แกะกระดาษออกอย่างเบามือเลยค่ะ ใช้กระดาษแผ่นใหม่วางทับลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ม้วนตามยาวนะคะ ม้วนทั้งกระดาษเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นจ้า เค้กของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำครีมกันจ้า ตีวิปครีมเลยจ้า ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่นมข้นหวานลงไปเลยจ้า 50 กรัมค่ะ เสร็จแล้วก็ตีต่ออีกนิดนึงค่ะ เราจะมาม้วนเค้กออกนะคะ ปาดครีมลงไปเลยค่ะ ล้นมาบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามา ปาดออกทีหลังค่ะ เสร็จแล้วก็ม้วนกลับเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวยายจะเอากระดาษฟอยล์มารองตรงนี้ค่ะ ดึงกระดาษไขออกเลยค่ะคราวนี้ ยายใช้กระดาษฟอยล์เพราะว่าตอนม้วน เขาจะม้วนได้ดีกว่ากระดาษไขค่ะ แล้วก็บีบด้านข้างให้แน่นเลยจ้า ด้านข้างตรงนี้เดี๋ยวเราก็ตัดออกอยู่ดีค่ะ เราม้วนขยุ่มไปแบบนี้เลยจ้า เสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเลยจ้า ยายจะแช่สักคืนนึงค่ะ แล้วค่อยมาตัดออกนะคะ เรามาตัดเค้กกันเลยจ้า ก็จะตัดชิ้นละประมาณสัก2 เซนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เนื้อเค้กก็จะนุ่มๆนะคะ ตัวครีมก็หวานกำลังพอดีเลยค่ะ หอมนมข้นหวานมากเลยค่ะ แซ่บๆด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ